สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆค่ะ monni channel นะคะ เลิกงานสามทุ่มกำลังจะเดินทางกลับบ้าน หิมะทั้งนั้น หนาวมาก เลิกงานสามทุ่มกำลังจะเดินทางกลับบ้านดูจมูกแดง หนาว เดินทางเป็นเพื่อนมนหน่อยนะคะ เพราะว่า โอ้ยแข็ง ติดลบ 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 ติดลบตลอดนะคะติดลบไม่เคย ไม่เคยเอ่อไม่ติดลบ ติดลบตลอด แต่ว่า มันก็จะมีลบน้อยลบมากอะค่ะ โอ้ย มันไม่ได้ไม่ได้เอาผ้าพันคอมา ปกติจะพกอยู่ในกระเป๋า จมูกแดงหมดแล้ว เจ็บจมูกหมดละ ตายตายตาย ตายแท้ๆ ต้องใส่ถุงมือ ไม่ใส่ถุงมือนี่ตาย เดินทางกลับบ้านกันค่ะ นี่ถุงมือของมน หนาวมากค่ะหนาว หนาวจมูก ปิดจมูกไว้หนาวมาก เป็นเพื่อนกันนะคะ เดินทางกลับบ้าน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ monni channel ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มกว่าๆแล้วนะคะ ที่ฟินแลนด์มนก็เดินทางกลับบ้านจ้ะ ลายตาไหมน้อ มนไม่ได้ใส่ไม้ ไม่ได้ใส่ขา ตั้งกล้อง ดูหิมะ เนี่ยค่ะ หิมะทั้งนั้น หิมะทั้งนั้นเลย อ๋อเย็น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  หนาวมากค่ะดูแก้มดูจมูกดู เดินทางกลับบ้านจ้า มาคุยเป็นเพื่อนกันหน่อยจ้า ความหนาวจ้า ถ้าถ้าตอนกลางคืนน่ะเพราะว่าตอนกลางคืนที่ฟินแลนด์มันจะมืดมากใช่ไหมแต่แต่ที่มันที่มันไม่มืดเพราะอะไร เพราะมันมีหิมะ ดูต้นไม้ <coughs> ก็เป็นสีขาว เห็นไหมคะ เพราะว่าหิมะมันตกใส่ มันก็เลย เดี๋ยวเรารอเดินทาง ข้าม ดูต้นไม้ ขาวเหมือนกันค่ะ เราก็รอเดิน ข้าม ไฟเขียวแล้วค่ะ เดินค่ะ เดี๋ยวรถเมล์ก็มา ไฟเขียวแล้วจ้า ตอนกลางคืนฟินแลนด์เขาจะเขาจะมีแสงสว่างจากหิมะ เพราะว่าหิมะมันขาวโพลนไปหมดเลยค่ะ ในป่า ในป่าที่ไหนมันมีมีป่าก็หิมะก็จะจะลงแล้วก็ มันก็จะไม่มืดค่ะ มันจะมีแต่ความแสงสว่าง เพราะว่า เพราะว่าที่ป่านั้นมันมีหิมะขาวใช่ไหม มันก็จะสีขาวมันก็ทำให้ มันจะจะเรืองแสงนะคะ เรืองแสงแล้วก็ทำให้เรามองเห็น ข้าม เอ่อ ถนนอีกแล้ว เอ่อ ไฟแดง ไฟแดงเยอะมาก เออ เดี๋ยวเราก็ข้ามมาตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวมารอรถเมล์เดี๋ยวรถเมล์ก็มา <laughs> เดินมาขึ้นรถเมล์อะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ monni channel ด้วยนะคะ ภาพกลางคืนเวลาสามทุ่ม ไปรถเมล์ถึงแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย